กราบสวัสดีครับสมาชิกชาว Freedom ทุกท่านนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับแอดมินบิ๊กคนเดิมอีกแล้วนะฮะวันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของทาง Freedom นะครับผมเป็นเกี่ยวกับการจ่ายเงินอีกแล้วนะครับแต่ว่าจะเป็นการชำระเงินรายสัปดาห์นะครับมันทำงานอย่างไรซึ่งหลายท่านหรือว่าทุกท่านอาจจะทราบแล้วแต่ผมจะ รีวิวให้นิดนึงนะครับผมก็จะเป็นการเลือกแทนที่เราจะได้ทุกเดือนนะฮะเราก็จะกลายเป็นรายอาทิตย์นะครับผมก็เดี๋ยวมาวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องที่เขาอัปเดตนะฮะจากทาง Freedom ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง เกณฑ์สำหรับการชำระเงินนะครับผมซึ่งมีเกณฑ์สำหรับการชำระเงินในการใช้ฟีเจอร์นี้ก็คือขั้นต่ำก็คือหนึ่งร้อยดอลลาร์หรือ สามพัน กว่าบาทสำหรับการจ่ายเงินแบบ Payoneer นะฮะแล้วก็ห้าสิบดอลลาร์ขั้นต่ำสำหรับการโอนผ่านธนาคารและยี่สิบห้าดอลลาร์สำหรับ PayPal นะครับผมแล้วก็ บริการนี้เนี่ยฮะ จะใช้ได้กับวิธีการชำระเงินแบบอื่นๆทุกรูปแบบได้หรือเปล่านะครับข้อคำตอบเลยนะฮะก็จะมีอยู่สามอย่างเช่นเคยนะฮะก็จะเป็นแบบโอนผ่านธนาคารผ่าน PayPal แล้วก็ Payoneer นั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนครับผมไว้พบใหม่คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ